อยู่กับลูกพี่ให้หัดพูดภาษาไทย
ลูกพี่ วันนี้ตาพาไปไหน วันนี้ลูกพี่จะพาไปต่อยบักฮวง
ลูกพี่บอกแล้วไง อยู่กับลูกพี่ให้หัดพูดภาษาไทย มันมีซะที่ไหนล่ะ บักฮุงเขาเรียกมะละกอ
โอ้ขอโทษครับลูกพี่
อันนี้ก็ถือแต่กันจ้อง เอาทิ้งเถอะ
ฮะกันจ้อง วัดตังตง
เออเออ
ไม่แค่กันจ้องเขาเรียกว่า ร่มอเมลลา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 
โอ้ลูกพี่ขอโทษ
เฮ้ยลูกพี่ก็ไม่ได้เหลือนพวกเราไปนะ ลูกพี่เราลืมไม่เช้า
ไม้อะไรแพงจัง
ลูกพี่น้ำพับไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นน้ำพับหมายความว่าไม้ที่เอาไปสอยมะละกอน่ะ
ก็ว่าอยู่ไม้อะไรแพงจัง ไปไปเอามาไหม
บ้าย โอ้น้องทาง แล้วปลูกไหนล่ะลูกพี่
เฮ้ยเขาไม่เรียกว่ากกเขาเรียกว่าต้น
น้ำทับมีจำหน่อยสิ
นั่นปลูกร้าน
โอ้ยต้นมันเตี้ยขนาดนี้ แต่เอาไม้ซ้ำมาทำไม
ขอโทษ
โอ้ยกลับบ้านดีกว่าหัวลูกพี่
อ้าวพวกนี้ ไม่กินตำบักกุงสีมือลูกพี่เหรอกลับมาก่อน
มันส้มนะลูกพี่ ลูกพี่ ทำไมมันส้มดังนี้ลูกพี่ไปซื้อจากร้านไหนมา ฝากไปบอกแม่ค้าหน่อย ถ้ามันตาส้มขนาดนี้ปลูกแทนมันเราไปเลย
มันส้มตรงไหนฮะ
ก็บอกดูนี่นายว่ามันส้ม ไหนส้ม
นี่มันไม่ใช่ส้ม มันเป็นแอปเปิ้ล
มันส้มนะลูกพี่
นี่มันส้มตรงไหน มันคือแอปเปิ้ล
ลูกพี่ไม่เข้าใจผมเลยผมบอกว่ามันส้มมันส้มมันส้มแค่เนี้ย
ก็บอกแล้วอยู่กับพี่ต้องพูดภาษากลาง เขาบอกว่าเปรี้ยวไม่ใช่ส้ม นี่เขาเรียกว่าแอปเปิล
อยู่กับลูกพี่ต้องฝึกพูดภาษากลางเข้าใจบอ โอ้เข้าใจไหม เข้าใจครับ
ไหนลองชิมดูดิ อ่ามันคือสมป้านี่ขนูจิกซี่ไปเห็ดบักหน้าแท้เลย
ลูกพี่ลูกพี่ทำไมไม่พูดไทย
เออลูกพี่ลืมข้าวตามมาตามมา
อืมโอ้ยใช่พ่อแต่เทินเอ้ย ไม่เป็นไรลูกน้องให้ภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นอะไรวิ่งหนีอะไรมา
ลูกพี่ขอน้ำกินหน่อยหมาวิ่งไล่เหนื่อย เหนื่อยมากเลย ได้ได้แต่ว่า แต่ว่าอะไรเอามาให้ผมก่อนผมหิว
เฮ้อจะมากินขวดเดียวกันไม่ได้ช่วงนี้มันโควิด
โอ้ยผมตาได้กินเหรอ
กินได้แต่
แต่อะไรลูกพี่
จะต้องเอาแก้วมาตรงก่อน
โอ้ยเขาไม่เรียกว่าตวงเขาเรียกว่าเอาแก้วมาลองนะปานนั้นบอกให้ลูกน้องฝึกพูดไทย
ลูกพี่ขอโทษกราบแทบเท้าลูกน้อง
ไม่เป็นไรลูกน้องให้ภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ยใช่พ่อแต่เทินเอ้ย อร่อยมากเลย น้ำทับกินอะไรน่ะ อือฮะเยอะอืออร่อยไง ว้าวน่าอร่อยจังบีไม่ให้พี่กินหน่อยสิ
บอกแล้วอยู่กับลูกพี่ให้หัดพูดไทย
แล้วจะให้ผมพูดยังไงล่ะพี่
ต้องพูดว่า ช่วยแบ่งเคิงขนมให้พี่กินหน่อย
โอ้ย แมงเคืองมันเขาคักกว่าบีอีก โอ้ยลูกพี่ไทยบอเทิน
เออมาช่วยลูกพี่ก่อนลูกพี่มันกล้าโตลง โต๊ะมันเดืองโต๊ะมันเดือง
โอ้ยไทยบ่อเทิน ถ้าเราจะไปร้านค้าเราต้องใส่แมสก่อน พี่ครับอยากกินขนมพาไปคือซื้อหน่อย ได้ได้ลูกพี่พามาไปซื้อขนมหน่อย
ได้ได้
เร็วเร็ว พี่อยากไปร้านในแก้วแล้ว ถ้าเราจะไปร้านค้าเราต้องใส่แมสก่อน
เฮ้ย แม่ลูกปูเสียวะ แม่ลูกพี่เสีย แม่ลูกพี่เสียไปสาย
แม่เสียต้องเอาไปซ่อมดี
มันไม่ได้เสียแบบนั้นเสียที่แปลว่าหายอ่ะแม่ลูกพี่หายไปไหน
มันจะหายไปยังไงมันก็อยู่ใต้คางลูกพี่น่ะ
อ๋อมันมารี่ตรงนี้เอง ปั๊บปั๊บปั๊บ
โอเคโอเค ไปเลย
เด็กพวกนี้นี่สอนไม่จำเลย
อืมวาดอะไรต่อดีนะวาดดวงจันทร์ดีกว่า ไปที่ดวงจันทร์ ลูกพี่ลูกพี่วาดรูปอะไรอ่ะ
ลูกพี่วาดรูปตามจินตนาการน้อง
นาท้าช่วยหยิบสีส้มให้พี่หน่อย สีส้มนี้เหรอพี่ ใช่ใช่งั้นเจิดมาให้พี่เลย งั้นเตรียมรับเลยนะพี่
เออ เด็กพวกนี้นี่สอนไม่จำเลยเขาไม่ได้เรียกว่าเจิดเขาเรียกว่าโยน
ครับลูกพี่ โอ้ยใช่พ่อแต่เทินเอ้ย